สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 กระทรวงกลาโหมของเนเธอร์แลนด์ออกแถลงการระบุนะครับเครื่องบินรบ F-35 ของเนเธอร์แลนด์จำนวน 3 ลำได้เข้าสกัดเครื่องบินทหารของรัสเซียจำนวน 3 ลำที่บินเข้ามาใกล้กับโปแลนด์และคุ้มกันขณะนำเครื่องบินรัสเซียออกไปนะครับ กระทรวงกลาโหมของเนเธอร์แลนด์บอกว่าขณะนั้นเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายได้บินเข้ามาใกล้กับพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตในโปแลนด์จากคาลินินกราดซึ่งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลบอลติกของรัสเซีย หลังระบุรายละเอียดเครื่องบินได้แล้วพบว่ามันเป็นเครื่องบิน Il-20M Push A ของรัสเซียที่มีเครื่องบินซู 27 แฟรงเกอร์ 2 ลำบินประกบเครื่องบินของเนเธอร์แลนด์จึงบินคุ้มกันขบวนเครื่องบินรัสเซียจากระยะไกลก่อนที่จะส่งมอบให้กับพันธมิตรนาโต้ได้ประกบดูแลต่อไป ด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียไม่ได้ตอบคำถามใดๆในเรื่องดังกล่าวขณะที่กระทรวงกลาโหมของโปแลนด์ระบุว่าเครื่องบิน F-35 ของเนเธอร์แลนด์จำนวน 8 ลำได้ประจำการอยู่ในโปแลนด์ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2566 นี้นะครับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีการเปิดเผยกันออกมาว่ามีเครื่องบินของรัสเซียนั้นเนี่ยเข้าประชิดพรมแดนของโปแลนด์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยต้องบอกว่าโปแลนด์ก็เป็นชาติหนึ่งนะครับที่เป็นสมาชิกของนาโต้แล้วก็ มีการดำเนินการส่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆและก็ให้การสนับสนุนยูเครนเนี่ยครับอย่างชัดเจนมาโดยตลอดแม้กระทั่งก่อนหน้านี้พวกเขานั้นก็มีการเรียกร้องให้ชาติสมาชิกนาโต้อนุมัติให้เขาจัดส่งเครื่องบินรบโดยเฉพาะ F-16 ให้กับกองทัพของยูเครนแต่ว่าตอนหลังมานั้นอันเชดูดาประธานาธิบดีของโปแลนด์นั้นเหมือนว่าจะเปลี่ยนใจนะครับได้มีการบอกว่าเครื่องบินรบของโปแลนด์มีจำนวนน้อยถ้าจัดส่งให้กับทางด้านยูเครนนั้นก็จะทำให้กองทัพของโปแลนด์มีเครื่องบินไม่เพียงพอในการใช้งานและนี่ครับล่าสุดนั้นก็คือมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อพบว่าเครื่องบินของรัสเซียนั้นได้เข้ามาใกล้พรมแดนของยูเครนเนี่ยครับแล้วก็พรมแดนของโปแลนด์ก็เลยทำให้ในส่วนของเครื่องบินรบของเนเธอร์แลนด์นั้นได้ดำเนินการเข้าสกัดนะครับและถามว่าทำไมเครื่องบินรบของเนเธอร์แลนด์นั้นไปอยู่ที่โปแลนด์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยเป็นชาติสมาชิกของนาโต้ซึ่งการเคลื่อนกำลังหรือว่าการนำเอากำลังนั้นเนี่ยไปสังกัดหรือว่าไปประจำการอยู่ในประเทศสมาชิกนั้นก็กลายเป็นเรื่องปกตินะครับก็ถือว่าพวกเขานั้นมีการดำเนินการด้านความมั่นคงร่วมกันในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนั่นเองครับ